สวัสดีค่ะทุกๆคนเพื่อนๆในช่อง YouTube นะคะ <laughs> ช่อง YouTube พี่กะว่าเออรู้แล้วเราจะไม่ทำคลิปที่แบบเป็นเกี่ยวกับสอนการตลาดนะคะ เราจะทำคลิปที่มันแบบ ตลกตลกเฮฮาเป็นกันเองอะไรแบบนี้ดีกว่า เราจะ ได้ขายมากกว่า หลังจากการที่เราตื่นเช้ามาหรือระหว่างวันเราโพสต์ขายของเราทำงานแล้วเนี่ยค่ะนะคะอ่ะ เราก็มาดูนี่กันค่ะทุกคนเห็นไหมหน้าที่ของพี่นิดนะคะ ไม่ได้อยู่แค่ว่า ตื่นมานะคะ อาบน้ำกินข้าวเลี้ยงลูกอย่างเดียวค่ะนะคะ มาเบิ้งเด้อพี่น้องรอบแรกทำไปแล้วรอบนึง <laughs> ประจานตัวเองไหมไม่เป็นไรค่ะนะเพราะหน้าที่ก็ได้รู้กันว่าเออนะคะ ไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้นในการที่จะลงมือทำ ทุกคนก็สามารถทำได้ <laughs> คือค่ะนี่หลักฐานค่ะ เดี๋ยวพี่นิดก็จะเก็บหลักฐานตรงนี้นะคะ นี่แหละพี่น้องนะคะ ให้มันสะอาดค่ะ เราสามารถแบ่งเวลาทำได้ ถ้าเรา จะทำค่ะนะคะพี่นิดเป็นคนที่เอ้ยเห็นเอ้ยเมื่อกี้เห็นหรือเปล่า ลูกมันได้ใส่กางเกงทุกคน พี่จิบกระเป๋าออก กระดงกระดาษ เตรียมเก็บใส่ลังอะไรที่ไม่ได้ใช้ไง <laughs> อาจจะไม่ชัดเนาะ ไม่เป็นไรหรอก สักวันเราก็คงจะพัฒนาตัวเองมากขึ้นกว่านี้ อ่ะแค่เรามาอัดคลิปเป็น ก็สุดยอดแล้ว <laughs> แค่กล้าพูดเนี่ยก็สุดยอดแล้วนะ <laughs> เราไม่อยากจะให้ทุกคนเครียดกับการทำงานมากจนเกินไป <laughs> พี่นิดก็เลยว่าช่อง YouTube นะเอาไว้ ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ รีวิว บ้าน ชีวิตการอยู่ของตัวเองดีกว่า อืม เราก็มานั่งคิดว่าเฮ้ย ปกติเราจะทำรีวิวทำเกี่ยวกับ การที่แบบว่า ยังไงอะ เกี่ยวกับการขายโดยตรง แต่เรารู้สึกว่ามันอยู่กับงานจนมากเกินไป เราอยากจะให้ ใครที่มาติดตามเราได้ คลายเครียด ได้สบายสบาย เดี๋ยวเราไปทำกันไปหาที่ตั้งกล้องกันทุกคนนะคะ ก็ วันนี้ เรา จะมาขายของออนไลน์นะคะไม่ว่าคุณ บอกตรงๆนะ ไม่ว่าเราจะแต่งตัวแบบไหนหรือว่าจริงๆแล้วอ่ะทำไมถึงต้องแต่งตัวแต่งหน้าให้ตัวเองดูดีนะคะ เพื่อความเชื่อถือมั่นใจของตัวเราเองค่ะ นะคะ ที่เหลือลูกค้าจะดูที่ว่าเราสินค้าตัวนั้นค่ะนะคะ ช่วยแก้ปัญหาอะไรให้เขาได้นะ ขอใส่ก่อน แสงแสง เดี๋ยวเขาก็จะมาซื้อเรา อืม เหมือนเซรั่มอย่างเงี้ย สมมติว่าตัวคนใช้เป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำพอใช้ไปแล้ว เราหาย ลูกค้าเขาก็จะมาซื้อเราจากตรงเนี้ยนะคะ เหมือนพี่นิดอะอยู่สักพักหนึ่งพี่นิดผอมไปภายในสี่ห้าเดือนหรือผ่านไปหนึ่งปีอยู่ดีก็ผอมลง เขาก็เออแม่ค้าไปทำอะไรมา นี่แหละนะคะ เราก็จะได้ขายจากตรงนี้แหละ เหมือนกัน เหมือนปกติพี่นิดเป็นคนที่แบบโหจริงจังกับทุกเรื่องของชีวิตแต่อยู่ดีมาผ่อนคลายมีความสุขได้ยังไง ก็นะคะพี่มาใช้กระเป๋าหลักทรัพย์นะคะ แล้วก็อยู่ดีก็มีเงินอยู่กินเยอะแยะมากมาย ไม่ไม่เกิดโควิดเนี่ยไม่คิดอะไรเลยเหรออะไร ไม่คิดค่ะนะคะ ไม่สนใจคิดแต่ว่าวันนี้ลงมือทำปัจจุบันให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่ออนาคตของเราเองค่ะ ในขณะที่เราทำความสะอาดเนี่ยนะคะ ทุกคน ให้เราคิดแบบนี้ค่ะ ถ้าทุกคนคิดว่าการทำความสะอาดมันน่าเบื่อจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นไหมคะ ถ้าคิดว่าการทำความสะอาดมันน่าเบื่อนะคะ ให้ทุกคนขอบคุณค่ะนะคะอืม ขอบคุณห้องนะ ที่ทำให้ลูกอ่ะ ขายของออนไลน์รวยๆ แล้วก็มีเงินซื้อบ้านเป็นของลูกเองอ่ะ ขอบคุณ ห้องของฉันที่ให้ ให้อยู่อย่างสุขสบายอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ ให้เราสร้างตัวตนสำเร็จให้ลูกค้า มาซื้อ กระเป๋าหลักทรัพย์แปดร้อยแปดร้อยใบพร้อมกันทีเดียวเลยอะไรแบบนี้ทุกคน พี่เป็นคนที่แบบว่า เออความฝันของเรามันมีอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ เราสามารถพูดให้คนอื่นฟังได้นะว่าเราอยากมียอดขายเท่านั้นเท่านี้นะคะ ไม่รู้หรอกว่าจะได้ตอนไหนนะคะ แต่ที่เรารู้อะค่ะนะคะ เราก็เชื่อไปแล้วว่าเราได้แล้ว <laughs> ทุกคนนะคะ ถ้าเราไม่เชื่อใจว่าเราได้แล้วค่ะ เราจะไม่มีทางได้นะคะ มืดก็ช่างมันเดี๋ยวพี่นิดจะตัดต่อคลิปด้วยนะคะ ไม่มีใครเออ แสงแสงแสง ตั้งข้างไหนดีวะ เห็นไหมแสงสะท้อนหูขออภัยทุกคน แสงสะทกสะท้าน เดี๋ยวแป๊บนึง เคยไหม ทุกคนมาเล่าถึงความเป็นจริง ตอนที่มาพี่นิดมาอยู่ห้องเนี้ยใหม่ๆก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะค่ะห้องเปล่า แต่เวลาผ่านไปค่ะนะ แต่เวลานานผ่านไปบางมันมีคนมาให้เอามาให้พี่นิดด้วยนะคะ ของส่วนมากมีแต่คนเอามาให้ นะคะ เพราะอะไรอ่ะเพราะความเชื่อเพราะความคิดที่เราเคยคิดไปเองว่า เราจะได้อย่างนู้นเราจะได้อย่างนี้ค่ะในที่สุดเราก็ได้ทั้งที่แต่ก่อนเราไม่รู้ว่า เราใช้กฎแรงดึงดูดเพราะเราขายของออนไลน์มานานแล้วเราก็กลายเป็นคนที่แบบคิดไปว่าเออชีวิตเราจะแบบนี้แบบเนี้ยในที่สุดเราก็ได้ของมาแต่บางอย่างค่ะ เราซื้อค่ะ เราซื้อจนเกินไป จนที่เรา ไม่ระวังในการใช้เงิน จริงไหมคะเป็นเหมือนกันไหม เห็นอะไรก็อยากซื้อไปหมดทั้งๆที่ไม่ไม่คิดหน้าคิดหลังว่าสิ่งเนี้ย มันจำเป็นกับเราไหม มันทำให้เราเปลี่ยนชีวิตไหมของที่ซื้อมาเหมือนของเล่นลูกเงี้ยค่ะ ลูกร้องไห้จะเอาก็ต้องซื้อให้เขาอะไรเงี้ยทั้งที่ เราสามารถประดิษฐ์อะไรให้เขาเล่นก็ได้นะอะไรเงี้ยแต่เราก็ซื้อซื้อทั้งมันหมดเงินไปเยอะทั้งทั้งที่เอาเงินที่ ส่วนที่แบบอย่างเช่นของเล่นลูกเสื้อผ้าที่ไม่จำเป็นไม่ต้องซื้อเยอะก็ได้เรา เอาเสื้อผ้าที่มีอยู่ไปขายแล้วให้ได้เงินแล้วมาลงทุนเพื่อให้เรามีเงินเพิ่มหรือ เราก็ไม่ต้องซื้ออันไหนที่มันฟุ่มเฟือยที่มันไม่จำเป็นกับ ครอบครัวเราจริงๆอ่ะก็ไม่ต้องซื้อ พูดจากประสบการณ์จริงเลยพี่น้องนะคะคือแบบมันมันเต็มไปเบิดแบบเวลาเก็บใครล่ะนะ เรา <laughs> แต่ให้มีความสุขในการที่เราจะทำงานบ้านนะทุกคนว่ามันเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บนะ คือพี่นิดชอบไปดูรายการฝรั่งค่ะ หรือรายการอะไรวะ เขาเลี้ยงลูกอะ่ะ แต่เขาเป็นเหมือนรีวิวสินค้านั่นแหละทุกคน แต่เขา นี่เรารู้สึกว่าคนเราเนี่ยก็สามารถแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องของชีวิตนะ แต่เราส่วนมากจะไม่แก้ปัญหา ผู้หญิงคนนี้ค่ะ เป็นฝรั่งเนาะ แล้วเขารีวิวกับเด็กฝรั่งอะเนาะ เวลาลูกเขาจะร้องไห้เขาจะเอาอะไรเขาสามารถแก้ปัญหา เขาอาจจะมีหยิกหน้าหยิกหน้างอหรืออะไรก็จริง แต่ว่าเขาจะสามารถแก้ปัญหา ของ ลูกเขาได้ทุกเรื่องเลยอะที่ลูกมันเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง จนกลายเป็น ทำให้พี่เออจริงๆเราเป็นแม่ เราก็สามารถ เอาเป็นว่านะคะ เราหยุดซื้อของเล่นกันเราหยุดซื้อเสื้อผ้า ที่มันไม่ได้จำเป็นกับเราอะไรมากมายนะคะ แต่ถ้าเราซื้อก็ซื้อมาเพื่อมาพัฒนาตัวเองหรืออะไรเงี้ย หรือมาทำให้เรามีรายได้ เหมือนของเล่นที่มีอยู่ถ้าสมมติว่ามันเยอะจนเกินไปแล้วก็ เอาไปขายได้นะ ก็จะทำให้เรามีเงินเข้ามาค่ะนะ หรือของที่ในบ้านมันคิดว่ามันไม่จำเป็นสำหรับเรา เราเอาไปขายอาจจะจำเป็นสำหรับคนอื่น แต่เราจะขายยังไงในยุคโควิดอย่างนี้ใช่ไหม ให้เราเอาสินค้าที่มีอยู่เนี่ยค่ะ ออกมาขายบนโลกออนไลน์ ไลฟ์สดดูค่ะ ไลฟ์สด สมมุติว่าเป็นแม่บ้านเหมือนพี่เนาะ ถ้าคุณว่างคุณก็ลองไลฟ์สัก วันละสิบรอบดูค่ะนะคะ ไม่แน่อาจจะมีคนซื้อนะ แบ่งเวลาเอาช่วงประมาณสามทุ่มถึงสี่ทุ่มขึ้นไป แต่ไลฟ์สดของพี่ตอนนี้ค่ะนะคะ โดน บล็อกค่ะ เพราะว่าห้ามแต่งตัวโป๊เลยนะ ห้ามโชว์นมอะไรเยอะแยะนะ อ่ะ คือวันนั้นพี่ก้มถึงเห็นนั่นเลยนะคะ ก็เลยโดนเขา ผิดเขาเรียกผิดข้อของการโพสต์ใน Facebook นะคะ ก็ไม่เป็นไรพี่อัดคลิปเอา ถือว่าเป็นการที่จะทำให้เราพัฒนาตัวเองเห็นไหมพี่คิดก็คิดเป็นอีกแบบ แต่ก่อนเราคงโทษหมูโทษ แต่ก่อนเราคงจะโทษไปแล้วว่าเฮ้ยมาร์คคงด่า Facebook ไปแล้ว แต่ทุกวันนี้ไม่ไม่เป็นไร ขอบคุณ Facebook นะ ที่ทำให้เราอะไปพัฒนาตัวเองตรงพื้นที่อื่นค่ะนะคะ พี่ก็ไปลุยที่ TikTok ค่ะนะคะ ขอบคุณที่ทำให้เราอะ รู้จักอัดคลิป เป็นคลิปของตัวเองทำคอนเทนต์เป็นของตัวเอง โดยที่ อืม เราไม่ต้องมาอยู่กับ Facebook ไปตลอดชีวิต เราสามารถไปช่องทางอื่นที่มันหาเงินได้ง่ายกว่ากันก็มีเยอะแยะนะคะ แล้วแบบยั่งยืนด้วยอะไรเงี้ย <laughs> นะคะ คือพูดกับตัวเองแบบนี้นะ เดี๋ยวพี่ขอทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะมารีวิวให้ดูว่าทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนไปแล้วเด้อพี่น้องเฮ็ดงานบ้านล้างถ้วยล้างซ้ำกันเด้อนะคะ คิดเอาเองเด้อจ้านะคะ อย่ามีข้ออ้างใดในการแก้ปัญหาของครอบครัวเราค่ะ เราพอช่วยกันแก้ปัญหา ได้แล้วก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหานะคะ แค่ปัญหาทุกอย่างมันเป็นแค่ปัญหาเทียมเราสามารถแก้ไขปัญหาได้ค่ะ เพื่อจะให้เรามีความสุขหลักๆต้องมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ